ซึ่งก็บอกเลยว่าท่านผู้ชม ตอนนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Earn to Die ภาค สอง กันแล้วนะครับ ตามสัญญา ซึ่งก็บอกเลยว่าสำหรับภาคแรกเนี่ยตัวละครเอกของเรานะครับได้หาผู้รอดชีวิต ซึ่งก็มองไปแล้วนะครับมีแต่ซอมบี้นะครับจนได้สัญญาณวิทยุบางอย่างนะครับนะบอกให้พระเอกนะครับไปยังจุดที่เขาจะสามารถมีชีวิตรอดแล้วเจอผู้คนที่ยังรอดชีวิตอยู่นะครับนะโดยการขับรถไปยังจุดจุดหนึ่งแล้วก็ขึ้นเครื่องบินนะครับนะหนีไปยังจุดผู้รอดชีวิตนะครับแต่ปรากฏว่าเครื่องบินนั้นนะฮะมันยังมีซอมบี้อยู่เออแล้วงงมากเลยว่าเครื่องบินมันมันขึ้นบินได้ไงวะถ้าซอมบี้ยังอยู่ในนั้นนะฮะเออแปลกไหมล่ะแต่ก็นั่นแหละนะครับนะมาสู่ภาคสองแล้วเดียวผมไม่รู้ว่า อี พี อี พี นี้ภาคนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครตัวเราอยู่หรือเปล่านะครับนะเอออาจจะเป็นตัวละครใหม่ก็ได้นะฮะโอเค
ต้องรีบไปให้ทัน ต้องรีบไปให้ทัน เหลืออีกแค่สถานีเดียวเท่านั้น เราถึงปั๊มน้ำมันแล้ว เราถึงแล้วอีกนิดเดียว อะไรกันเนี่ย
โปรดฟังผู้รอดชีวิตทุกคน เราจะแจ้งให้ทราบว่าฐานทัพอพยพของพวกเรานั้นต้านพวกซอมบี้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว และนี่คือเครื่องบินลำสุดท้ายที่เราจะมุ่งหน้าไปท่าเรือผู้อพยพ เพราะฉะนั้นเราอยากให้ผู้รอดชีวิตทุกคนนั้นมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือ เดี๋ยวนี้
ฉันเหนื่อยแทบตาย ฉันต้องขับไปอีกแล้ววะเนี่ย ฉันต้องการรถ รถอะไรก็ได้
อ่าท่านผู้ชมชัดเจนแล้วนะครับว่าในภาคสองนี่เราต้องเล่นอีกตัวละครตัวละครหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นผู้รอดชีวิตอีกคนหนึ่งเหมือนกัน โอเค เริ่มลุยกันเลยดีกว่าวันที่หนึ่งไปนะครับโอเค เปิดมาโอ้โหรถเราบูโรทั้งอีกแล้วนะครับรถเก่าแก่กึกเกินครับแต่ในภาคสองนี้นะครับนะเราสามารถเติมเงินได้ว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยอย่างนี้ก็เจ๋งดิไม่ต้องเล่นแล้วเสียตังค์ห้าสิบบาทได้เงินสองเท่าเออก็ดีเหมือนกันแฮะคลิปหนึ่งจะได้จบเร็วๆนะครับท่านผู้ชม
อืมเอาละในวันแรกฉันขอรอดจากที่นี่ละกันโอ้โหตอนนี้เราอยู่ในเมืองเว้ยเฮ้ย
นะครับนะเหมือนเราจะเออดิชนไปไอ้ซอมบี้ก็นี่แน่ชนไปเออชนกล่องโอ้โหปุ๊บดิมีรถรถห้างก็จะสู้ได้โอ้โหตอนนี้เหมือนเราขับอยู่ในเมืองแบบเมืองหลวงเมืองใหญ่เลยนะฮะไอตัวละครตัวนี้เนี่ยมันขึ้นเครื่องกับเขาไม่ทันนะท่านผู้ชมมันก็เลยอ้าวนั่นไงน้ำมันหมดนะกูขับได้วิเดียวเองปะโถเอ้ยไอ้บ้าบ้า ท่านผู้ชมซึ่งข่าวดีนะครับเรามีอุปกรณ์ขึ้นมาเพิ่มสองอันว่ะซึ่งนั่นก็คืออันแรกก็คือเกราะนะครับนะช่วยป้องกันความเสียหายของรถนะครับและอันที่สองก็คือลูกน้ำหนักนะครับช่วยทำให้ฝ่าฟันกับซอมบี้ได้ง่ายขึ้นนะฮะอ่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเข้าสู่วันที่ห้าแล้วนะครับนะผมได้มีบูสต์นะฮะก็คือเป็นพัดลมนะครับเหมือนในภาคแรกเลยแต่บอกเลยว่าแรงกว่านี่ชนเข้าไปเออเออไอแหม เด็กแว้นมาแล้วเว้ยนี่นี่โอ้ฉันจะต้องเอาชีวิตรอดจากที่นี่ไปให้ได้ปะโถเอ้ยไอหมอนั่นไอภาคแรกมันบังอาจขึ้นเครื่องบินคนสุดท้ายเออเออเฮ้ยท่านผู้ชมรถมีเสียด้วยว่ะนะฮะเครื่องเราจะร้อนนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับว่าเราจะต้องมีเกราะนะครับเพื่อไม่ทำให้รถของเรานั้นพังง่ายจนเกินไปนะครับนี่นี่เออดูดิดูบูทตอนนี้นะครับโอ้โหบูทโคตรแรงเลยดูดู ซึ่งต่อมานะครับไหนลองดูดิอัพเกาะเหรอคืออะไรวะเกาะอะจึ๊บ เฮ้ยท่านผู้ชมเกาะของเรานะครับนะมันก็คือพวกอาวุธป้องกันไม่ว่าจะเป็นเลื่อยนะครับดูดินะฮะมันเป็นเลื่อยอ่ะเออเจ๋งอยู่นะเนี่ยนะครับนี่นี่เลื่อยซอมบี้ได้ง่ายขึ้นนะฮะเออลดการพังของรถนี่ซึ่งคราวนี้นะครับของเราเนี่ยเราต้องระวังการชนให้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะการชนกล่องเนี่ยคือรถเรามีมันพังนะฮะเราต้องคิดด้วยนะครับว่าตรงไหนกล่องเยอะตรงไหนกล่องน้อยนะครับนี่ไงรถแม่งไหม้อีกแล้วไหม้อีกแล้วแต่คราวนี้ฉันจะไปไกลกว่าเดิมและอยากเห็นเหมือนกันนะครับว่าปั๊มน้ำมันมันจะเป็นยังไงวะอ่ะแล้วต่อมาลูกน้ำหนักนะฮะอันนี้คืออะไรวะอ่าเอาละเปิดเพลงเร้าใจหน่อยเว้ยไปโอ้โหไปแล้วลูกตุ้มถ่วงน้ำหนักคืออะไรวะนี่ขับไปบูทบูทบูทโอ้โหบูททีรถลอยนะฮะเราต้องเอออย่าโดนกล่องบ่อยๆไม่งั้นรถเรามีโอกาสพังแต่เราก็ไม่สนตูมชนแม่งไปเลยเอออยากไปปั๊มน้ำมันเว้ยเฮ้ยไปปูดโอ้โหทำไมคราวนี้รถเราบูทแรงขึ้นนะฮะเอาละไปต่อเร็วไปต่อปั๊มน้ำมันอยู่ไหนปั๊มน้ำมันเออแม่งไม่เคยถึงเลยว่ะ โอ้โหท่านผู้ชมแสดงว่าเกมหนึ่งนี่นานมากเลยนะเนี่ยนานนะครับมากกว่าจะผ่านไปได้แต่ละรถเนี่ยแฮ่เพราะฉะนั้นกูขอเปิดโปรละกันดิซื้อเงินเว้ยฮะแล้วตอนนี้ผมได้ตังค์มาสองเท่าแล้วนะครับผมจะทำให้ ผมนั้นจบเกมเร็วขึ้นนี่ซื้อปืนเลยนี่ซื้อปืนเออปืนของเราเนี่ยไม่มีอัปเกรดนะก็คือไม่ใช่อัปเกรดดิก็คือมันไม่เปลี่ยนสภาพอาวุธนะฮะเหมือนในภาคหนึ่งโอเคอันนี้ป้องกันอาวุธป้องกันน้ำมันซื้อเยอะๆเลยเอาให้เต็มอ่านี่แหละเขาเรียกว่าเกมถึงจะได้จบไวๆปั๊บปั๊บ ล้อปรับแต่งอะจึ๊บจึ๊บโอเค ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะผ่านแล้วแหละนี่โอ้โหผ่านมาวันที่เก้าโอ้โหนะครับนะเฮ้ยไอคนสร้างบอกเฮ้ยทำไมมันมีอาวุธเร็วจังเลยว่าไอหมอนี่แฮ่ก็เพราะว่ากูโกงยังไงเรานี่โอ้โหรถขับเร็วขึ้นนะครับไหนทางบูทดูดิบูทบูตเตอร์ปูนว้าวรถกูลอยฟ้าเลยเว้ยเฮ้ย โอ้โห boost โคตรแรงนะครับภาคสองดิ boost แรงมากนะครับโอ้โห โว้วแล้ว boost ให้ออกมาเยอะด้วยนะครับนะเปิดมาคือตัวละครนี้คือมีน้ำมันแบบแทบจะเต็มถังเลยก็ว่าได้นะครับเปิดมาแม่งมีครึ่งถังเลยไอ้ปั๊มน้ำมันนั้นมันคืออะไรวะนะครับสงสัยมากเอาละจะถึงแล้วจะถึงแล้วไปต่อไปต่อฉันอุตส่าห์เสียตังค์มาต้องหกสิบบาทเพื่ออัปเกรดเออเออวันที่เก้าของฉันจะต้องไม่ธรรมดานี้ อ่าดูซิคืออะไรอย่าบอกนะว่าจุดพักอ๋อเป็นจุดพัก checkpoint เป็นจุด save เกมนะครับดูเราเคลื่อนที่มากระจึ้งหนึ่ง เอาล่ะงั้นก็ไปต่อเถอะนี่ขับไปขับไปตอนนี้นะครับเรายังไม่เจอซอมบี้ตัวโหดๆนะฮะผมอยากรู้ว่าซอมบี้โหดๆในภาคสองมันจะเป็นตัวอะไรวะเออไปเลยบูทไปโอ้โห บูททีกูลอยฟ้าเฮ้ยท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเริ่มมีซอมบี้ที่วิ่งเข้าใส่รถผมแล้วว่ะมันเริ่มสร้างความเสียหายให้กับรถผมแล้วนะฮะ นี่ดิซอมบี้โอ้โหดูซอมบี้มันวิ่งเข้ามาหาผมนะฮะอันนี้ยังกากอยู่ดีนะไม่เกาะรถเหมือนภาคหนึ่งนะครับอุ้ยอุ้ยติดไปทำไงให้ติดแบบนี้วะเนี่ยโอ้โห มาแล้วไหนดูซิวันที่สิบห้าผมจะผ่านหรือเปล่ามาดูกันนี่เดี๋ยวได้รู้เลยดิซอมบี้โง่นะครับนะซึ่งผมขอบอกเลยนะครับว่าภาคสองเนี่ยมันมันให้เราใช้อาวุธได้นานขึ้นนะครับแล้วก็ของทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเนี่ยหมดยากขึ้น booster ใช้ได้ดีขึ้นผมสามารถบินได้เลยอ่ะผมไม่รู้ว่ารถมันมีระเบิดหรือเปล่านะท่านผู้ชมขับไปนานๆเนี่ยเออแต่ที่รู้ตอนนี้เออเอาเราเว้ยมีโอกาสผ่านเว้ยเฮ้ยไปกระดึบไปกระดึบไปกระดึบไปเร็ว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 โอ้โหเกมนี้มันต้องใช้ความสามารถด้วยนะฮะขับเฉยๆไม่ได้แล้วเหมือนภาคหนึ่งมันต้องเคลื่อนย้ายล้อด้วยนี่เรียบร้อยผ่านมายังจุดหนึ่งแล้วนะครับนะไปเจอรถใหม่เว้ยเฮ้ย เฮ้ยปลดล็อกแล้ว อ๋อเมื่อไหร่ที่เราผ่านเราจะได้รถใหม่ทันทีเลยไม่ต้องไปเก็บตังค์ซื้อ ฮ่าอย่างนั้นก็ดีสิเอาตังค์มาดิ เจ็ดหมื่นใช่ไหมซื้อแม่มเลย <laughs> เอาล่ะดูซิมีตังค์เจ็ดหมื่นทำอะไรได้รถของเราอ่ะหุ้มเกาะนะครับนะได้ดีขึ้น เอ่อถังน้ำมันเอาเต็มไปเลยห้ารวยซะเปล่าน้ำหนักห้าเพิ่มความแข็งแกร่งแล้วก็บูสต์นะครับนะโอเคแล้วก็ปืนโอ้โหมีปืนกลเข้ามาเพิ่มเว้ยเฮ้ย แล้วก็ล้อเอาไปเลยนี่แล้วก็เครื่องยนต์นะครับสำคัญอ้าวหมดแล้วตังกูสุดท้ายนะครับสภาพออกมาเป็นอย่างนี้ โดยที่เราไม่ต้องเล่นเองเลย เอาละวันที่สิบหกผมจะผ่านให้ดูนี่เอาไปกินทรายพวกโง่ไป มอเตอร์พัดลมของฉันมันแรงขึ้นนะโอ้โห นี่คือรถโบราณที่พวกแกจะต้องขนลุกโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีท่อสองทางว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมั่วกันไปหมดแล้วบินไปโอ้โหผมบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เล่นมั่วไม่ได้ถ้าบางครั้งเล่นมั่วไปดิบางครั้งอาจจะติดก็ได้นะฮะติดท่อติดของติดกล่องนะครับเออเพราะฉะนั้นเราต้องขับดีๆขับดีๆลูกพ่อขับดีๆโอเคเอาล่ะขับไปต่อน้ำมันกูยังไม่หมดเลยถึงปั๊มแรกแล้วนะครับเอ้ยดูดูดูรถกูเกือบตกนะครับตะกี้โอ้เกือบชิบหายโอเคเอาละไปน่าเรียบร้อยรอดนะฮะแต่ที่รู้ก็คือตอนนี้เกาะรถของผมพังแล้วเพราะฉะนั้นต้องเสริมเกาะอะจึ๊บ โอ้โหขับต่อไปนี่คือรถโบราณที่พวกแกจะต้องขนลุกไอ้พวกซอมบี้โง่ ต้องการแต่สมองของฉันนี่เอาไปกินสมองกับผีก็ดีดิขับไปขับไปนะครับ booster หมดแล้วนะครับแต่รถเรายังไหลไปได้ดิเลื่อยเลื่อยหน้าไปโอ้โหโคตรโหดเลยว่าขับต่อไปแล้วเข้าจะถึงปั๊มน้ำมันอันต่อไปแล้วแล้วเข้าเอออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเออขับต่อไปขับต่อไปโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหนี่ยากว่ะนะฮะเห็นบอกแล้วนะครับนะว่ามันต้องใช้ทักษะในการขับนิดนึงนะครับภาคสองเนี่ยโอเค เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอัพอะไรต่อดีวะที่ผมจะรอดอ่ะอัพนี่ละกันแล้วก็อัพเครื่องยนต์ดีไหมอ่ะอัพเครื่องยนต์ไปอัพ boost ไปเออ เอาละผมจะผ่านจากที่นี่ไปได้ขับไปดิยิงไปยิงไปดิยิงไปดิโอ้โหนี่ผมกำลังโอ้โหลงขับลงเขาหรือไงวะเนี่ยนะครับนะทำไมเส้นทางมันดูแปลกๆเนี่ยมันเป็นสะพานบ้าบออะไรของมันวะเนี่ยก็ตายซะพวกแกจะต้องโดนเฉือนเออหวังจะมากินสมองฉันอย่างนั้นเหรอโลกของฉันมันไม่มีวันพังเว้ยนี่คือรถโบราณยุคปีแปดหนึ่งกูพูดไปเรื่อยแล้วเอาละแต่กูก็ขับไปเรื่อยๆโอ้โหเอาละขับขึ้นไปปู โอ้โหเรียบร้อยนะครับนะปืนกูปิวเลยปืนกูปิวออกจากรถแล้วไอชิบหายตูมนี่โดนไปดิเอาล่ะผมคิดว่าผมไม่น่าจะผ่านว่ะผมไม่น่าจะผ่านว่ะ โหไปแล้วท่านผู้ชมตอนนี้นะครับนะผมผ่านจุดที่ผมไม่ผ่านมาแล้วนะครับนะโอเคเหลืออีกนิดเดียวพวกโอ้โหซอมบี้แม่งไหลมาจากไหนวะเนี่ยขับต่อไปขับต่อไปขับต่อไปไม่น้ำมันมาหมดมันบ้าอะไรตอนนี้วะเนี่ย เออกูไม่ไหวแล้วกูดูโฆษณาแม่งเลยแล้วกันเออโฆษณาแม่งเกี่ยวกับรถอีกเอาไอ้นี่ทำไมมึงขับโง่อย่างนี้วะเนี่ยอ้าวดูดูไอ้คันนี้อ้าวรถพลิกคว่ำโอ้ขับบ้าอะไรวะเนี่ยทำไมเวลากูมาดูโฆษณากูต้องมาดูโฆษณาโง่ๆแบบนี้ด้วยขับรถโง่ๆแบบนี้ดูนี่แหละ ความประมาทของชีวิตจะเป็นอย่างนี้แหละไปขับต่อไปฉันเชื่อในตัวแกไอ้คอยโอ้โหแม่งสภาพมารถดั้งเดิมเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวไอ้ซอมบี้โง่อย่าขวางทางอย่าขวางทางคนรออย่าขวางทางคนรอไปเร็วไปเร็ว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 โอ้โหมันมีเกาะอะไรเยอะแยะวะอีกนิดเดียวจะเห็นจุด checkpoint แล้วเฮ้ย เออไม่สนแล้วเว้ยกูไปแบบนี้แหละไปแบบไม่มีเกาะไม่มี boost นี่กูไปอย่างนี้แม่งเลยเฮ้ยน่าจะผ่านว่ะเฮ้ยมีโอกาสจะผ่านว่ะเฮ้ยไม่ต้องใช้ boost เต็มก็ได้ด้วยว่ะเฮ้ยผ่านได้เหมือนกันเอาละไปไปวู้ฮู้ผ่านแล้วเว้ย มาแล้วนะครับตอนนี้รถเวลสามกลายเป็นรถไอติมนะครับรถเวลสาม สุดยอดจริงๆเอาล่ะมาดูกันนะครับรถไอติมมันจะโหดขนาดไหนวะอ่ะอ่ะเอาเกาะมาเสริมนะครับหุยด้านหน้าเป็นใบมีดว่ะเป็นเป็นใบมีดยัดนะครับนะเอาไว้หั่นซอมบี้ ไหนลองดูดิมันจะหั่นยังไงวะนี่เออหั่นเลยหั่นหน้าเลยนะครับนะหั่นหั่นเฮ้อโอ้โหมาแล้วเว้ยโอ้โหนี่ไม่ใช่รถไอติมเว้ยรถหั่นซอมบี้ฮ่าฮ่าฮ่ามึงตายไอซอมบี้โง่โอ้ยสมองสมองสมองกับผีกันดินี่เลื่อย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 เฮ้อฮ่าฮ่ามันเสร็จผม อ่ะท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ผมเก็บตังค์มาได้ถึงล้านสามแล้วนะฮะผมจะอัปเกรดอะไรดีทำเป็นพูดปะโถมึงเติมเอาไอไฟโอเคนั่นแหละกูเติมเอากูไม่ได้เก็บตังค์หรอกปะโถโอเคเอาละอ่ะอันดับแรกน้ำมันเลยนะครับน้ำมันเป็นสิ่งที่สำคัญโอ้โหน้ำมันอันละแสนมึงบ้าปะเนี่ยนะครับนะอ่ะเกาะเสริมเข้าไปอันนี้เหล็กอ่ะเออ booster สำคัญเลยนี่อ้าวเครื่องยนต์กูยังไม่ได้อัพเลยนะครับโอ้ตายตังกูตังกูหมดตูดแล้วนะครับ อี พี เดียวกูก็ดูดตังค์ได้มหาศาลนะครับเกมบ้าดิต่างจากภาคแรกมากภาคแรกดิดูดตังค์ผมน้อยมากนะฮะเพราะมันไม่มี gadget อะไรที่ต้องซื้อแล้วก็ผ่านด่านง่ายด้วยแม่งเอ้ยแต่พอมาเป็นอันนี้แหละกูต้องซื้อโอ้โห ดูรถของผมดิเฮ้ยไม่ว่าจะเป็นปืนกล ล้อที่เป็นแบบว่าล้อวิบาก เกาะที่เป็นเกาะแบบโคตรเท่นะครับนะแล้วก็บูสตอนนี้ก็ยังเป็นพัดลมอยู่แต่เป็นพัดลมยักษ์แล้วนะฮะดูดิดูดิดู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  ดู ดู แม่งของจริงเฮ้อตอนนี้ฉันอยู่ในด่านโรงงานฉันจะขับต่อไป ขับต่อไป เพลโบเดโบบาโอไม่นะประตูกูเริ่มหลุดแล้วประตูไอศครีมโอ้พวกซอมบี้บอกเออไอศครีมอ้าวไม่กินสมองกูแล้วหรอไม่จะกินไอศครีมอ่าโอเคได้เออตอนนี้ไม่มีไอศครีมเว้ยมีแต่ปืนจะเอาไหมล่ะบินไปไอ้ลูกพ่อนะครับโอ้โหตะกี้กูเห็นรถไอติมแม่งบินได้บินไปบิน โอ้โห โอ้โหขับทีเดียวแม่งไปโคตรไกลเลยนะครับดูดิตอนนี้ผมใช้บูทหมดแล้วเออแต่น้ำมันผมยังไม่หมดเลยอ่ะนี่แหละข้อดีของการเติมนะครับนะ ให้เอาละต่อมาผมจะขับไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าขับไปเรื่อยๆแบบไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเจอซอมบี้คอมมานโดว่ะมันก่อรถเราว่ะเหมือนไอ้ซอมบี้ไอ้ภาคแรกเลยนะครับดูดิแต่มันเกาะไม่ได้หรอกนี่คือรถไอศครีมเว้ย <laughs> ยิ่งเกาะยิ่งเย็นกูไม่ใช่แล้วอ่ะดูดูดูความเจ๋งของผมนะครับ <laughs> นี่คือรถไอศครีมที่สามารถเกาะ เกาะถนนได้นะครับเอาละเฮ้ยรถคว่ำอ่ะจับปั๊บปั๊บดี แม่งพลิกได้ด้วยเฮ้อรถนี้ไม่มีวันพังครับยังกับผมเล่นเกม Dusty Trip นะครับอ่ะเอาละตอนนี้อ้าวรถผมยังไงดีวะเอ๊บขึ้นไม่ได้แล้วว่าปึ๊บไปเกาะเกาะไปอ่ะจึ๊บดีเออมันต้องงั้นนะครับฮะนี่ชนไปพวกซอมบี้โก้ไม่ไม่น้ำมันจะหมดแล้วแล้วเข้าปั๊มน้ำมันอยู่ด้านหน้าขับไปขับต่อไปอ่ะจึ๊บถึงแล้วเว้ยเรียบร้อย เอาล่ะต่อมานะครับผมจะต้องซื้อเกาะกันบังรถแล้วแหละนะอันสุดท้ายแล้วตื้มนี่โอ้ยเกาะกันบังโคตรเท่เป็นรูปลายหัวกะโหลกด้วยเอาดิชนคราวนี้ไม่มีพังแล้วเว้ย โหนี่ไม่ใช่รถไอศครีมแล้วเว้ยนี่คือรถฆ่าซอมบี้ไอพวกซอมบี้โง่ตายซักกูจะทำให้รถตัวเองบินได้บิน เอาชิบหายเอาหาขี่รถกูแตกนะครับเอากูไปติดด้วยท่อท่ออะไรบางอย่างด้วยโอ้ปะโถเอ้ยนี่แหละครับท่านผู้ชมความยากของภาคสองคือรถคุณสามารถก่อแตกได้นะฮะถ้าคุณขับรถไม่ดีแบบผมตะกี้นะครับรถคุณก็จะแตกเลย อ่าท่านผู้ชมตอนนี้นะครับนะผมอัปเกรดรถไอติมของผมนะครับเป็นรถที่บอกเลยว่าพร้อมรบที่สุดแล้วนะฮะมาดูกันนะครับว่าผมจะผ่านด่านนี้ไปได้หรือเปล่าซึ่งตอนนี้วันที่สามสิบเอ็ดแล้วโอเคไปเลย let's go เราจะผ่านด่านนี้ไปด้วยกันปีนาโป สมอง <laughs> พวกเราเกาะด้านบนแล้วก็ลงไปลงไปเตี่ยบางทีลงก็ไม่โดดนะครับนะ <laughs> มันเกาะบนสะพานทำเตี่ยอะไรนะครับนะถ้าเกาะไปแล้วมันจะโดดไม่โดนรถผมนะครับนี่นี่ดูผมสิรถผมมันเร็วขนาดไหน ว้าวเฮ้ยท่านผู้ชมตอนนี้ผมคิดว่าตัวผมจะต้องผ่านแหละผมจะต้องผ่านไปจากที่นี่ให้ได้นะครับนะ ตัวผมจะต้องผ่านเอ้าโอ้เอาละขับบูธต่อไปบูธต่อไปตอนนี้นะครับนะรถของผมมันเริ่มใกล้พังแล้วแต่บูธของผมยังเหลืออยู่ข้ามฝั่งไปลูกพ่อบินขึ้นไปบินไต่เขาขึ้นไปไต่ไปโอ้โหไปเร็วไปเร็วน้ำมันจะหมดแล้วน้ำมันจะหมดแล้วเร็วเข้าตอนนี้บูธหมดแล้วเฮ้อฉันว่าฉันจะต้องผ่านไปจากที่นี่ให้ได้ฉันจะต้องผ่านไปจากที่นี่ให้ได้ไปแล้วโอ้โห เย้ผ่านแล้วเว้ยเฮ้ยเจอรถตำรวจท่านผู้ชมต่อไปรถตำรวจเฮ้ย ชิบหายฝนตก พวกเราเก็บผ้า โอ้ โอ้โอ้เช็ดเช็ดเช็ด โอเค โอเค โอเคกูมาแล้ว อ่ะเอาละครับตอนนี้วันที่สามสิบสองเราเดินทางมาสู่เอ่อเมืองเคนตักกี้ไม่ใช่แล้ว
และตอนนี้ผมมีตังสามแสนเก้าหมื่นสี่พันแล้วผมได้รถตำรวจสุดเจ๋งที่มีโอ้โหคราวนี้ผมมีเทอร์โบหนามแล้วเว้ยเฮ้ยท่านผู้ชมราคาสามแสนแล้วก็ปืนกลอะไรสักอย่างโอ้โห ซึ่งผมคิดว่าตอนที่ผมเล่นมาเนี่ยทั้งสามคันเนี่ยผมว่ารถตำรวจน่าจะเจ๋งน่าดูเลยในด่านต่อไปซึ่งก็
ทิ้งเอาไว้ใน อี พี นี้ละกันนะฮะใน อี พี ที่หนึ่งนะครับของเกม Earn to Die ภาคสองโอเคมารอลุ้นกันนะครับว่า อี พี หน้านะฮะตัวผมจะผ่านฝูงซอมบี้ไปได้หรือเปล่าด้วยรถตำรวจนะฮะโอเคสำหรับนี้ก็พอแค่นี้แหละบาย